ตอนนี้ดูวิวด้านหลังนะฮะตอนนี้
พระอาทิตย์
พระอาทิตย์ขึ้นอยู่ที่เวลาเจ็ดโมงจะครึ่งแล้วใกล้ขึ้นแล้วก็ยังดูสวยงามนะครับ
เจ็ดโม ง
ในนี่คือบรรยากาศต้องบอกว่าอยากจะเก็บ ความสวยงามนี้ไปฝากท่านผู้ชมนะครับ ประทับใจมาอยู่ เดินทางมาเหนื่อยแต่มาเจอสถานที่สวยๆอย่างเงี้ย มันหายเหนื่อย <laughs> เป็นยังไงมา
อืม
เที่ยวเชียงใหม่ ม่วนบ่
เมื่อยอยู่อันดับแรก
<laughs> เมื่อยจังไดจังไดว่าเมื่อย
<laughs> เมื่อยตัวตื่นตั้งแต่ตีสามตัวสิมาฮอด
เมื่อคืนเดินทางออกจาก
ห้าโมงแลง
ตื่นตีสามออกจากร้อยเอ็ด ตีสี่
ตีสี่อืม
ตีสี่มาถึง
มาถึงเท่าไหร่
จุดเนี้ย
สี่โมงเหรอ
ประมาณ
สิบหกนาฬิกาเหรอหรือสิบเจ็ด
อ่าประ ประมาณบ่ายสี่โมง
อืม
ประมาณบ่ายสี่โมง
อืม
อืมก็ก็เหนื่อย
เหนื่อยอยู่
<laughs>
รีบกินแล้วจะนอนแล้ว
แล้วแล้วมาเห็นบรรยากาศเป็นไหนงามบ่มักบ่
โอเคอยู่งามอยู่
อืม นี่
เย็นสบายเท่าไหร่ได้ยี่สิบสี่องศาเย็นสบาย
มันก็ คงจะลดลงเรื่อยๆนะเนาะ
อืม จะอาบน้ำได้ไหม
ไม่ต้องอาบไม่มีใครว่าหรอก
อืม คนสกปรก
ที่ที่ที่เรากางเต็นท์อยู่ตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
องค์การ
อุตสาหกรรม
อุตสาหกรรมป่าไม้บ่อหลวงเชียงใหม
ป่าไม้ บ่อหลวงเชียงให่ม่ สวยงามมาก อันนี้เป็นต้นสนป่าสน นะครับ
สวยอยู่
ป่าสน
ทางโน่นพ่อทางตะวันโน่น
นี่ตะวัน
แยงมาสวยอยู่
นู่นสวยมากเลย ตะวันกำลังจะรับขอบฟ้าเนี่ยเป็นบรรยากาศที่สวย แล้วพรุ่งนี้ไปไหนต่อ
ไปไหนบอกอะไรนะ
ไอ้ ขุนวาง
ขุนวางเหรอไปดูดอกซากุระพญาเสือโคร่ง
ไป ที่ สะพานซากุระนี่มีคนแนะนำเรามาบอกว่ากลางใต้ต้น ซากุระเลย ห่างจากนี้ประมาณ ร้อยกิโล
กลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วย
พอดีเลย ก็สวยงามมากครับบรรยากาศ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เอ่อพี่ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่อพี่ติ๋วครับ
พี่ติ๋วมาจากไหนครับนี่
สตูลครับสตูล
เฮ้ยสตูลเฮ้ยแต่มามาไกลจังอ่ะ
<laughs>
กี่กี่กิโลเนี่ยมาถึงเชียงใหม่เนี่ย
เออส เชียงใหม่สองเกือบสองพันนะครับ
เกือบ สองพัน กิโล
เกือบสองพันกิโล
มายังไงมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับนี่
อ่าผมออกจากบ้านวันที่สิบ สิบสองครับสิบสอง
สิบสอง
ครับผม
วันนี้เป็นวันวันนี้วันที่สิบ เจ็ด
ใช่
สิบเจ็ดห้าวันแล้ว
โครงการทั้งหมดสิบเอ็ดคืน
สิบเอ็ดคืนเฮ้ย
<laughs>
ฮะอันนี้อันนี้คืนที่หกแล้ว
อันนี้คืนที่หกครับ
มากันกี่คน
มากันสี่คน
สี่คนแล้วอีกสองคนอยู่ไหน
อีกสองคนเนี่ยให้พักที่ที่ที่บ้านครับที่โรงแรม
อ๋ออ๋อเป็นเป็นบ้านพัก
เขาไม่เคยมาเผื่อว่าเจอหนาวเนี่ยก็ <laughs> สงสารเขา
เออ อ๋อสงสาร ทีนี้ ห้าคืนที่ผ่านมาไปที่ไหนบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
คืนแรกอ่ะคืนแรกไปเขาค้อ
ครับ
อ่าคืนแรกไปเขาค้อ คืนที่สองก็ ออกจากเขาค้อก็มาตะเบิก
ครับ
สักสักเจ็ดสิบโลได้มั้งแล้วก็นอน <laughs> คืนที่สาม
ครับ
คืนที่สามออกจากตะเบิกก็เข้าไปเที่ยวอ่าพญาเสือโคร่งภูลมโล
ภูลุมโล
ใช่
ครับ
เสร็จแล้วก็มานอนที่แพร่ครับ
แพร่
อ่า และคืนที่คืนที่สี่ก็ที่แพร่ใช่ไหมคืนที่ห้า อ่าอินทนนท์ครับ
อินทนนท์
อ่าขึ้นไปขึ้นดอยสุเทพแล้วก็ลงมาอินทนนท์
แล้ว
อันนี้อันนี้คืนที่หก
อันนี้คือคืนที่หกเอาเท่าที่ห้าคืน ห้าคืนที่ผ่านมาเนี่ย ประทับใจคืนไหนมาก
เมื่อคืน
เมื่อคืนที่ไหน
อินอินทนนท์
อินทนนท์เป็นยังไงอินทนนท์
หมอกเต็มเลย <laughs> อ่าหมอกเยอะเลย
หมอกเยอะ
หมอก ขับรถไม่เห็นน่ะหมอก <laughs> อ่าใช่
อินทนนท์เนี่ยนะฮะ อืม อืมอืม
เดี๋ยวผมทำไปปลางนะ
อ่ะทำท่านทำทำพูดไปด้วยทำไปด้วย แล้วแล้วปกติทางใต้เนี่ยก็สุดยอดของสถานที่ท่องเที่ยวแล้วคิดยังไงอยากจะมาเหนือ
ใต้ไม่หนาวครับ
อ๋อได้ไม่หนาว
ใต้มีฤดูฝนกับฤดูร้อนแล้วก็ฤดูร้อนมาก
ครับ
<laughs> มันไม่มีฤดูอื่นแล้ว
ครับ
มันมีร้อนมากกับร้อนน้อย
สุดยอดมากเลย นะครับนี่ผมผมเพิ่งมาคืนแรก คืนแรกคืนแรกก็จะมาแค่ถึงวันที่
อ๋อ
สิบเก้า
อ๋อครับผม
มาสิบเก้าเท่านั้นเอง นะครับมาเห็นโอ้โห ครอบครัวของท่านนี่ก็สุดยอดเลยเนี่ยประทับใจเลยมาจากใต้
ผมพาเต็นท์เต็นท์ ผมมาแบบไม่ไม่จองโรงแรมครับไม่จองอะไรเลย
ครับ
ค่ำไหนก็นอนนั่นค่ำไหนก็นอนนั่น
ครับ
เราจะได้ไม่ต้องเครียดไงเวลาขับรถ
อ๋อ แล้วพรุ่งนี้ไปไหนต่อ
พรุ่งนี้ไปกอเซโล
กอสลู
กอเซโล
ไกลไหมจากนี้ประมาณ
ก็ก็ใช้ได้อยู่
อืม
โฟวีนครับต้องใช้โฟวีน
โพวินโอ้ มัน แถวโน้นยิ่งจะสวยนะ
เสียทะเลหมอก
ทะเลหมอก
ใช่
โอ้แสดงว่ามันเป็นมืออาชีพผมผมต้องมาเรียนรู้แล้วแหละมันต้องมาฝึกหัดแล้วนี่
<laughs> โอ้ยตอกไม่ลงเลย
ผมผมต้องมาฝึกหัดแล้วนี่วิธีการ
พูดเลย ผมว่า ไอ้หยา ดินแข็งมาก สนุกดี
สนุก
<laughs>
แล้วแล้วลูกลูกอยู่กับใคร
ลูกไปโรไปโรงเรียนหมดครับ
ไปโรงเรียนหมดปล่อยพ่อกับแม่เป็นสาวเป็นบ่าว
ก็ปล่อย เป็นปีแรกที่ว่าลูกไม่ไม่ตามมาด้วย เพราะว่าผมมาช่วงโรงเรียนเปิด
<laughs>
<laughs> ตามหลักมามาตั้งครอบครัว
สุดสุดยอดมาก นะครับต้องบอกว่าประทับใจนะครับเห็นแค่แค่พูดบอกว่ามาจากใต้ครับ สองพัน กว่ากิโลเนาะ
สองพันเลยครับ
สองพัน แล้วก็มาสิบ
สิบ
ก็ตั้งหลักว่าสิบเอ็ดคืน
สิบเอ็ดคืน
สิบเอ็ดคืนเมื่อคืนนี้ดอยอินทนนท์นี่ประทับใจมาก
อินทนนท์ ช่วงนี้ช่วงนี้พญาเสือโคร่ง
เป็นไงบ้างเออเออ
เต็มเต็มเลยครับเต็มเลย
แล้วแล้วที่ไอ้
ที่ขุนวัง
ขุนวัง
ครับผม
ห่างอย่างนี้ประมาณร้อยกว่ากิโลผมว่าจะไปขุนวังนะวันนี้แต่ผมเลยแวะมานี่ก่อน
เกษตร โอเคเลยครับถ้าไปช่วงนี้ สวนลุงเปาผมผมเวียนก็ไป ที่เกษตรขุนวัง
เราควรจะไปพักที่ไหนดีขุนวัง
ถ้าถามผมนะ
ครับ
เต็นท์ใช่ไหม
ครับเต็นท์นี้ตัวนี้แหละ
อ่าสะพานซากุระ
อ๋อ
หรือไม่ก็สวนลุงเปา จะกลางใต้ต้นไอ้ซากุระบานเลย
อยู่ใกล้กันไหมสองสองที่นี้
ใกล้กันเลยครับ
โอ้งั้น
ห่างห่างกันประมาณสักกิโลได้มั้งหรือว่าไม่ถึง
พุ่ง ไม่ไม่ไม่ต้องขึ้นไปกลางทางไอ้ ไอ้ของของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ไม่ต้องเนาะป่าของ
ของอินทนนท์น่ะนะ
ฮะไม่ของไอ้ขุนวางอ่ะ
อ๋อไม่ต้องครับ
ไม่
กลางตรงนี้เลยของเอกชนเขาก็คิดประมาณร้อยหนึ่ง
อืม
แต่ว่า ไอ้ดูแล้วโอเคเลยครับ
ก็คือของไอ้สะพานซากุระหรือหรือ อะไรนะ
ไอ้อะไรสวนลุงเปาครับสวนลุงเปา
สวนลุงเปาอืมผม search ดูอยู่แต่ผมยังไม่มั่นใจไง <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไป เรารู้แล้วเรารู้
ดูได้ครับถ่ายผมถ่ายรูปไว้ดูได้
จุดหมายแล้ว อืม
โอเคอยู่
โอ้ยประทับใจจริง สุดยอดมาก ท่านผู้ชมครับนี่นี่นี่เป็นต้องบอกว่า ต้องบอกว่าเป็นเป็นเพื่อนกันละ <laughs> มาจากใต้ครับมาจากใต้ประทับใจมากนะฮะมาถึงนี่ก็ แค่บอกว่ามาจากใต้ สองพัน กว่ากิโลผมมาจากร้อยเอ็ดแปดร้อยกว่ากิโลผมยังเออรู้สึกขับแล้วก็ทั้งขับทั้งท้อนะเฮ้ยเหนื่อยเฮ้ย แต่มาเจอจากจากใต้นะ สองพัน กิโลนี่เฮ้ยไม่เหนื่อยแล้วต่อไปนี้ผมจะไปไกลกว่านี้ <laughs> อู้นะสุดยอดมากเลย นะครับ เขาเรียกว่าหนีลูกมาเที่ยวเนี่ย
นี่ลูกมาเที่ยวเลยครับ
<laughs>
<laughs> ลูกก็ไม่พา
อันนี้คือเขาเรียกว่าไฟชีต
ใช่ครับ
ไฟชีตกันหมอก
น้ำค้างมันเยอะ
น้ำค้างนะครับ
น้ำค้างมันเยอะ
ที่ที่จริงผมผมก็มีอยู่นะแต่ผมขี้เกียจกลาง
ใช่ใช่
<laughs>
แต่ผมเดี๋ยวผมทำกับข้งกับข้าวอีกไง
อ๋อครับ สุดยอดมาก แล้วถ้าอุปกรณ์ภายในรถนี่ มีทุกอย่าง
มีเต็นท์รถเนี่ยแต่ไม่รู้จะลงตรงไหนอยู่เนี่ย
อ่ะฮะ
<laughs> อันนี้รถพี่เหรอครับคันนี้
ใช่ใช่ใช่ครับ
บางทีผมอาจจะขยับตรงนั้นก็ได้
อ๋อได้ผมขยับให้เอาไหมล่ะเออ
<laughs> เออ ได้ครับเดี๋ยวผมก็จอดตรงนั้นนะ
ได้ได้ได้เดี๋ยว
ผมก็ทำกับข้าวกินตรงนี้
ได้ได้ได้ครับเดี๋ยวผมขยับให้ สุดยอดมาก
<laughs> ไม่รู้น้ำค้างแรงไหมนะแต่ว่าเมื่อคืนที่อินทนนท์โอ้โคตรแรงเลย
อืม
นั่งเปียกหมด
ครับ
ไม่เคยมานะผมไม่เคยมาที่นี่ ผมจะขึ้นเที่ยว คือถ้ามีโอกาสก็จะปีละครั้ง
ปีละครั้ง
ครับผม
คือใต้ไม่หนาวช่วงนี้ฝนไม่น้ำท่วมด้วย
โอ้ย มีฝน ยังมีฝนอยู่อีกเลยใต้
ช่วงนี้ยังมีฝนนี่แสดงว่าหนีฝนมามามาอากาศหนาว
ครับ <laughs> ไม่รู้แต่ว่ามีฝนอยู่เลยตอนช่วงนี้
ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวให้ให้คุณพี่เขาจัด เตรียมสถานที่ประกอบอาหารนะครับเราเราที่อยู่อยู่ใกล้ๆกันนี่อยู่ใกล้ๆกันนี่เดี๋ยวคงได้มาพูดคุยคืนนี้คง
ชื่อช่องอะไรอ่ะเดี๋ยว จะได้ติดตามด้วย
ใช่นวัดจัดไปนะครับ สวยงามมากครับอือหือ
ได้แล้วอันนี้อะไรสถานีเกษตรหลวงขุนวางเหรอ
ไอ้ ปูน คุณวัง
สวยครับมีซากุระสีขาวด้วย
แล้วแล้วที่เป็นอุโมงค์อ่ะใช่ไหมที่เห็น
ใช่ใช่ใช่
สวยบานแล้วใช่ไหมครับ
บานแล้วครับบานแล้ว
บานแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปสัมผัสนะ
<laughs> ต้องจัดแล้วมาแล้วต้องจัดแล้ว
ต้องจัดต้องจัด
อ่า
คือคือลังเลฮะยังคือมันมีหลายที่ให้เลือกอ่ะ
อ๋อใช่ใช่
อ่า พอมีพอมีหลายที่ให้เลือกเราเราก็ลังเลว่าเฮ้ยจะไปไหนดีแต่ทีนี้พอมีมีอย่างพี่มาบอกอย่างเงี้ยมันมันใช่เลยอ่ะเออคือเรา
อืม เพราะว่าเหมือนครั้งที่แล้วอ่ะผมไปที่ภูลมโลช่วงนั้นมันพีคบานพีคพอดีเลย
ครับ
บานสุดพอดี สวย
ครับ
แต่ว่าไปเมื่อวานวันซืนเนี่ย ประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะผมว่า
ครับ
ต้องรออีกประมาณอาทิตย์หนึ่งน่าจะน่าจะเต็มร้อย
อืมใช่มันน่าจะช่วงช่วงปลายปลายเดือนเนาะ
ครับ ครั้งที่แล้วผมมา ก่อนปีใหม่อะครับ มันบานแล้วแต่ปีนี้มันยังไม่บาน
อย่างน้อยๆปีละครั้งใช่ไหมครับ
ประมาณครับประมาณ แล้วแต่เศรษฐกิจ <laughs>
ที่จริงผมแฟนคลับสีใต้ผมเยอะนะ นครศรีแถว
อืม
ส่วนมากจะเป็นผู้สมัคร ผู้สมัครสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ย
อ๋อ
เออผมจะออกแนว
อ๋อทำทำอยู่ด้วยครับหรือว่าเป็นอยู่ด้วย
ผม เอ่อผมจะออกแนวให้ความรู้เรื่องกฎหมายเลือกตั้ง
อ๋อครับครับครับ
อ่าอันนี้อันนี้เวลาไปไปเที่ยวก็มาเสริมเสริมเฉยๆหลักๆกันตรงนั้น
อืม อืมอืม
อืม
เรียบร้อย
สุดยอดมาก ตอนนี้กำลังประกอบอาหารอยู่กำลังเตรียมอุปกรณ์ เออเตรียมอุปกรณ์ สองพัน กว่ากิโล นะครับแสดงว่าเชียงใหม่นี่ เอาให้คุ้มสิบเอ็ดวัน <laughs> สุดยอดมาก ตอนนี้กำลังเอาถ่ายบรรยากาศไว้ก่อน มื้อนี้อากาศเป็นไงหนาวปะ
หนาว
หนาว จักจักองศาบ้างดู
ตอนเมื่อตอนแรกยี่สิบสี่ตอนนี้
ตอนนี้จักองศา
ครับ
อัปเดต
มองไม่เห็น ยี่สิบสอง
ยี่สิบสององศากำลังดีดึก
ยี่สิบสอง
ดึกดึกมากกว่านี้ก็คือสิสิหนาวหนาวคักอยู่
ตอนนี้ก็หนาวแล้ว
เราสิอาบน้ำบ่เนี่ย
อาบอยู่ อาบอยู่
<laughs> อาบอยู่มา ต้องบอกว่า บรรยากาศครับตอนนี้สวยมากนะครับ ตอนนี้ขอบฟ้ากำลังเป็นสีทองสีทองตอนนี้ก็
เอ้ามันมองเห็นภูเขาข้างนั้นด้วย
ใช่สีทองสวยมากเลยขอบฟ้าสีสีทองแล้วที่
ต้นสนเห็นเป็น
ต้นสน อืมเป็นเงาเงา
เรียกว่าอะไรเป็นลำต้นสวยสูง
ลำต้นสวย
อืมสูงมากน่าจะหลายปีแล้วเนาะ
สูง อ่า แล้วก็เต็นท์เราก็จะ ประดับโคมไฟตอนนี้มันยังยังไม่มืดก็จะเห็นแบบ เห็นทั้งพื้น พื้นด้วยเห็นโคมไฟด้วยเห็นเต็นท์ด้วยก็สวยงาม อ่าเป็นบรรยากาศที่ต้องบอกว่าคืนนี้นะครับ ใครจะอาบก็อาบผมอาจจะไม่อาบ <laughs> หนาว อากาศเริ่มหนาวแล้ว <laughs> นะครับก็
ยุง
ความสุขครับความสุขก็มากับความเหนื่อยก็ต้องเหนื่อยแน่นอนขับรถกว่าจะมาถึงเชียงใหม่ แต่ แต่เราเริ่มเริ่ม เอ้ยมีความอะไรเริ่มมีความ
มีความตั้งใจเหรอหรืออะไร
อ่าไม่ใช่ทีแรกเรารู้สึกเหนื่อยเลยมันไกลรู้สึกท้อเอ้ยเรามาทำไมมาเหนื่อย <laughs> แต่แต่พอเราได้ฟังเพื่อน ก็ต้องบอกเพื่อนแคมป์แคมป์เรา เราถามว่ามาจากไหน
สตูล <chuckles>
บอกว่ามาจากสตูลมาจากใต้หุ้ย
เอออันนั้นเขาทริปนานนะสิบเอ็ดวันไปเรื่อยๆเหมือนทัวร์นกขมิ้นเลย
เออแล้ว เออแล้วถามว่า เออแล้วถามว่ามากี่วันมาสิบเอ็ดวันครับ มาสิบเอ็ดวัน
มาได้ครึ่งทางแล้วอันนี้วันนี้คืนที่หกใช่ไหม
นะครับ อ่าได้ห้าคืนคืนนี้เป็นคืนที่หก แล้วก็เนี่ยตะเวนไปเรื่อยๆไม่มีโปรแกรมตายตัวนะครับชอบตรงไหนก็ไปตรงนั้น
ไม่ฟิกอืมเจออะไรสวยแวะอืม
เออ เออ พอเจอพอเจอเพื่อนชาวแคมป์ที่มาจากปากใต้นะครับ ที่บอกว่าใจเอาพูดง่ายใจเอากับบรรยากาศธรรมชาติเนี่ยเฮ้ยเราแค่ร้อยเอ็ดเองแปดร้อยกว่าโล แล้วเราจะท้อทำไม ฉะนั้นพรุ่งนี้เราก็จะไปต่อไปต่อที่ไหนนะ
อะไร
ขุนวาง
แม่วาง
ขุนวาง เขาเรียกเขาเรียกว่าขุนวาง
อะไร เหรอเอาใช่เหรอพ่อขุนตาลแล้วขุนวางเหรอ
เออ อืม ขุนวาง
เหรอ
พรุ่งนี้เราก็จะไปต่อที่ขุนวางซึ่งเป็น อ่าอ่าที่ เขาเรียกว่าดอก
ดอกซากุระ
พญา อา
พญาเสือโคร่ง
พญาเสือโคร่งที่ที่สวยงามอันเดี๋ยวจะไปเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับก็ตอนนี้ก็ดูความสวยงามของ
เหรอขุนวางเหรอ
สถานที่อย่างนี้เอ้ยขุนวาง
ขุนวางอันดับหนึ่งเหรอ
จะไปแม่ที่ไหน ขุนวางเลย
ขุนวางอันดับหนึ่งเหรอ
มันจะมีขุนวางแล้วก็ดอยอ่างขางที่ที่ที่ขึ้นชื่อของพญาเสือโคร่งแล้วก็ดอกซากุระจะสวยๆที่ขุนวาง อ่าเนี่ยเราก็จะไปเก็บบรรยากาศมา แล้ววันต่อไปเราก็จะเข้าเชียงใหม่ ไปดูประตูอะไรนะ ท่าแพที่เขาถ่ายรูปกันดีๆเราจะไปดู
อืม
เออจะสวยงามไหมอันนี้โปรแกรมของเรา แต่ว่าสู้สู้พี่น้องทางใต้ไม่ได้เขามากันสิบเอ็ดคืน เราเอาสักสามคืนก็พอ <laughs> สามคืนก็พอ
หนาว
นะครับ อากาศหนาวก็ไม่เป็นไรเราอยู่กันแค่สองคนน้ำไม่อาบก็ได้สักสามวันดีปะ
เยอะ เสียใจ
<laughs> และก็ถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมเห็น บริเวณหน้าเต็นท์ของเรานะครับตอนนี้เราก็มีเพื่อนบ้าน เดี๋ยว จะได้ไปดูบริเวณรอบๆนะครับ อันนี้ก็จะเห็นบรรยากาศขอบ ท้องฟ้านะครับที่ ตะวันได้รับขอบฟ้าแล้วแต่ว่าแสง ของตะวันเนี่ยก็ยังสอดส่องมาเป็นสี ทองนะครับเหลืองอลาม นะครับ แล้วก็มีฉากหลังเป็นต้นสนนะครับสวยงามมากเพราะเป็นบรรยากาศที่ลานกางเต็นท์นะครับบ่อบ่อหลวง ที่เชียงใหม่นะครับ ก็สวยงามจริงๆครับท่านผู้ชมครับ อือหือนู่นนะฮะ บรรยากาศสวยงามครับ ก็เก็บบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชม แล้ววันนี้นะครับ พระจันทร์พระจันทร์ก็ ครึ่งเสี้ยวพอดี นู้นพระจันทร์ ก็ สวยงามครับพระจันทร์สวยงาม อือหือ ดูขอบ ฟ้า นะครับ ล้อมรอบไปด้วยภูเขา แล้วก็ต้นสน เงาเห็นเงาต้นสนนะครับ แล้วก็มีแสงสว่างจากหลอดไฟ นั่นก็เป็นเต็นท์ของเรานะครับ กับเพื่อนบ้าน สวยมากครับ
ไม่เราไม่ได้แรงไง
อ่าตอนนี้ก็มาชมบรรยากาศตอนค่ำคืนเนาะ <laughs> หลังจากที่ อ่าเตรียมกับข้าวอาหารกันแล้ว มาดูฝีมืออาหารแม่บ้าน มีอะไรบ้างเอ่ย
มี
หมูทอหมู
เอา
กินกินจะหมดแล้ว
อ่านำนำเสนอ
หมูผัดเค็มค่ะ
หมูผัดเค็ม
แล้วก็ผัดยอดผัก
ผัดยอดผัก
หมูส้มหมดแล้ว
อืม
หมูสมบูรณ์แล้วอร่อยแสดงว่าอร่อยที่ทำมาเองใช่ไหมนี่
<laughs> หมูส้ม ค่ะ แล้วก็อันนี้อาหารแบ่งให้เจ้าถิ่น
แบ่งให้ให้ให้ตัวน้องเออให้ให้ตัวน้อย
ไอตัวตัวเล็กตัวเล็กนี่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 เห็นไหมนี่เก่งมากเลยเป้าเห็นไหม
แบ่งให้เจ้าถิ่น
เออมันนั่งเฝ้าอยู่ตรงสารอยู่
ดูนิสัยดีมากเลยนี่ มันมันแอบนะมันกินทางโน้นแล้วก็มันมองมองทางนี้
ใช่
มันเห็น
อืม
มองทางโน้นทีทางนี้ที
อันนี้ก็ ของเผามันเผา
ค่ะ
อ่าใช่
มัน ของของอร่อยของอร่อย
ขอมัน
อันนี้อะไรครับ
อันนั้นข้าวข้าวเหลือเมื่อตอนเที่ยง
อ๋อ
เอา
เอามาทำ
จะจะทำ
มา
เอามาทำข้าวต้ม
ข้าวต้ม
ดี ไอวาย
อืม
ไว้พรุ่งนี้เช้า
กินให้หมดอย่าให้เหลือ
<laughs> ดี ไอ วาย ไว้พรุ่งนี้เช้า
สองพันเท่าไหร่กิโลนะจาก
สตูล
มา
สตูล
ใช่สตูลมา
มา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 
ผมผมผมมารอบจาก จากโกโก้ด้วยแต่มันรวมมาตรงนี้ประมาณสองพันสอง
ประมาณสองพันสองโอ้โห
ก็ผมเที่ยวมาด้วยไง
สุดสุดยอดมากเลย
ถ้าถ้าผมกลับจากนี่กลับบ้านก็ถ้ากลับทางเดิมก็ กลายเป็นสี่พันกว่า
สี่พันกว่ากิโล
<laughs> ก็ปกติครับปกติก็
เออ
ถ้าเที่ยวถึงเพชรบูรณ์ก็ประมาณสี่พันถ้าขึ้นมานี่ก็ประมาณสักห้าพันกิโลประมาณปกติ
ไม่แล้วมาตั้งสิบเอ็ดวันไม่คิดถึงลูกแล้วเนี่ย
ก็
ลืมหมดแล้ว
ก็คิดถึงครับแต่ว่ามันมีโซเชียลไงลูกติดต่อได้เห็นหน้ากัน
เออ เออ เห็นหน้ากันคุยกันตลอด
ค่ะ
ใช่
เห็นกันตลอด
ลูกอยู่โรงเรียนประจำค่ะหายห่วง
หายห่วงแล้วใช่ไหม
อยู่อยู่ประจำ
ก็ตาม นะครับ แล้ว ระหว่างทาง ขับรถมาเหนื่อยๆแม่บ้านบ่นอะไรเปล่า
ไม่บ่นครับไม่บ่น
ไม่บ่นค่ะ
ไม่กล้าบ่น
ให้
ไม่กล้าบ่น
ค่ะได้เที่ยวแล้วจะไม่ไม่มีเหนื่อย
ใช่
ถ้าถ้าได้มา
เพราะถ้าบ่นเราจะให้ลงจากรถ
ใครเหนื่อยก็กลับก่อน
คนคนขับจะเป็นใหญ่ครับ
ต้องยอมต้องยอม
ต้องยอม
คนขับเป็นใหญ่
<laughs>
อันนี้พี่สาวผมเนี่ยพี่สาวอันนี้เฟนอันนี้ไอ้พี่เขย
ครับ อืม แล้วพี่เคยนะครับก็มาสองถือว่าเป็นสองครอบครัวกันแล้วกันมาสอง
อ่า ใช่
ค่ะ
ก็รับราชการแล้วก็ลา
ครอบครัว
สองคนรับราชการ
อ๋อ
อย่าเล่น
อ๋อ
<laughs> เอาก็ลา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 เยอะเลย
เออ
ลาได้
ลาเกับสองอาทิตย์
อ่า
ผมผมก็ลานี่ผมก็ลามา
ลาเกับสองอาทิตย์
ผมผมก็ลามาลาทั้งสองคน
นี่เก่งกันตั้มเหมือนกัน
อาทิตย์หนึ่ง
ผมผมทำงานเป็นกกต
อืม
อ่าใช่อันนั้นอันนั้นพยาบาล
อ๋อนี่เหมือนกันในพยาบาลกัน
อ๋อ พอดี วันที่ยี่สิบ ผมจะมาบรรยายอยู่ที่ เชียงใหม่ก็เลยถือโอกาสลามาล่วงหน้า
ลาก่อน
อ๋อ
ลาลาล่วงหน้า <laughs> แล้วก็มาทำงานด้วย
ลาทำงานด้วยครับ
การเดินทางไง <laughs> แล้วก็ตัดออกก็เก๋ก็ไปตัดลาวเลยไม่งั้นก็ตัดออกไป
นี่ สุดยอดสุดยอด
ทำงานมานานแล้วเพิ่งมาได้ลาเนี้ย
อือฮะ
อืม
ไม่ได้เที่ยวเลยผม
นี่ครั้งแรกครั้งแรกกันขึ้นเหนือ
ขึ้นเหนือฮะ
ครับครั้งแรก
เพิ่งมาครั้งแรกเนี่ยในชีวิต
แล้วเดี๋ยวก็ต้องต้องติดใจแน่เลย
เออ
อืม
มันก็
ไม่รู้ติดใจว่าตกใจ มันมีสองอย่าง
สองอย่าง
เพราะว่ามาครั้งแรกก็พามาลำบากเลย
แบบนี้แหละมันถึงได้ถึงได้ประทับใจเออจะมาสบายอืม
ถ้ามาเองก็ ต้องมีเวลามากกว่านี้
ครับ
ถ้าจะขับรถมาเองตอนต่อไปต้องได้มาต้องนั่งเครื่องไม่ไม่ไหวขับคนเดียว
นี่
<laughs>
นี่เรามาแคมป์แบบนี้ถ้ามีอะไรขลุกขลักก็เรียกว่าเวทนาแคมป์ <laughs> โอ้แคมป์เป็นแคมป์ที่น่าเวทนา
หอมนะใส่เกลือเลยไหม
มีมีขนมอ่ะเออมีขนมไหม
ครับก็เป็นบรรยากาศของของพี่น้องชาวแคมป์นะครับ ก็เอามาให้ให้ท่านท่านผู้ชมเห็นนะครับว่านี่มาจากสตูล
โอ้
สองพัน กว่ากิโลนะครับ นะครับหลงเสน่ห์สาวเชียงใหม่หนุ่มเชียงใหม่ <laughs> บรรยากาศเชียงใหม่นะครับก็
บรรยากาศอากาศหนาว
วันนี้เป็นวันที่หกเนาะยังเหลืออีกห้า ห้าวัน
ห้าวัน
นะครับก็โปรแกรม ก็ก็ต้องบอกว่า ผมเอง ขับมาแปดร้อยกว่ากิโลรู้สึกจะท้อแล้วมันเหนื่อยอะพอมาเจอพี่ทั้งสี่สี่ท่านเนี่ยก็ต้องบอกว่าเออต้องต้องคารวะแล้วนะ <laughs> ต้องคารวะยอมยอมนะครับก็
ใส่ ใส่ปลายจอนมันมันแล้วก็คอยปรุงน้อยจ้ะ หรือว่าคอยใส่น้อยจ้ะ
เป็นบรรยากาศ
ปลายจอนน้อย
นะครับสนุกสนานของครอบครัวครับ
ๆอืมพอละ
ตอนนี้ดูวิวด้านหลังนะฮะตอนนี้
พระอาทิตย์
พระอาทิตย์ขึ้นอยู่ที่เวลาเจ็ดโมงจะครึ่งแล้วใกล้ขึ้นแล้วก็ยังดูสวยงามนะครับ
เจ็ดโม ง
ในนี่คือบรรยากาศต้องบอกว่าอยากจะเก็บ ความสวยงามนี้ไปฝากท่านผู้ชมนะครับ ประทับใจมาอยู่ เดินทางมาเหนื่อยแต่มาเจอสถานที่สวยๆอย่างเงี้ย มันหายเหนื่อย <laughs>